มีวาสนามากๆคือ
มีวาสนาหรือที่บ้านเรียกง่ายๆว่าดวงตกนั่นเองนะครับ
ไม่ใช่นะครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมผมมีเรื่องสงสัยมากเรื่องหนึ่ง
ว่า
นะครับจะต้องถามเจ๊แหม่มก่อนนะครับทุกคนที่นี่นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแฟนคลับของ
อืม
Green Wave
อือหือ
ถูกไหมฮะ ใครเป็นแฟนคลับ Green Wave ยกมือหน่อยฮะ
เออ
น่ารักคน
ไม่ยกนี่คือจักรแล้เปียกอยู่จักรแล้เปียกอยู่มันมันอืม
ไม่ยกนี่ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ นะครับคือวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสนึกกลับไปนึกถึงช่วงแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมาซ้อมที่นี่นะครับเขาบอกว่าให้ผม
อืม หวานหวานหวานอยู่เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับก็คือเขาบอกว่าอยากจะให้มาซ้อมคอนเสิร์ตนะครับ Superstar Charity นะครับซึ่งต้องบอกว่าก็มีศิลปินเยอะมากๆนะครับทุกคนเป็นศิลปินเป็นซูเปอร์สตาร์หมดเลยนะครับไล่ตั้งแต่พี่ตู่นะครับ
ครับ อืม
พี่ลุลานะครับพี่ปนัดดานะครับรุจนะครับรุจจริงๆรุจไม่ใช่
เออ เออ แล้วฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ตรงไหนใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เธอกำลังบอกฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ตรงไหน
ผมผมก็เลยสงสัยครับมีมันมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระดาษที่เอาไว้สำหรับดูคิวนะครับว่าใครร้องกับใคร
เออ เออ ฮะ ฮะ
นะครับเขาบอกว่ารุจร้องคู่กับพี่หน่อง
อารมณ์เสีย
คือผมก็เลยสงสัยว่าผมก็เลยเดินไปถามข้างหลังว่าโทษครับพี่หน่องนี่เป็นศิลปินหน้าใหม่ของแกรมมี่ใช่ไหม ปรากฏว่าไม่ใช่
น่ากลัวมาก ไม่ได้
นะครับเป็นชื่อของ
เจ๊แหม่ม
เจ๊แหม่มนั่นเองยังไม่พอครับยังมีอีกยังมีอีก
แล้วตัวยังไม่พอฉันจำได้ฉันจำได้เอาเธอเมาส์ไปเธอเมาส์ไป
ยังมีอีกนะครับพอวันนี้นะฮะได้มีโอกาสมาข้างหลังนะครับมีสคริปต์
เออเธอเมาส์ไป
แบบเขาเรียกว่า full option
ฉันโกรธอีกคนทำสคริปต์มากที่มันแปะเอาไว้เท่ากับมันประจานเจ๊แหม่มทั่วอักษราเลยนะ
คือเขาไม่เขียนพี่หน่องแล้วครับ
เออ
เขาเขียนว่าดีเจวินัย เฮ้คือคือชื่อแมนมากครับ
แล้วรู้รุดเดี๋ยวพอรุดลงไปนะแล้วรุดลงไปดูไอ้ที่เขาแปะแปะเอาไว้นะ
ครับ ครับผม
จากดีเจวินัย เจ๊ไปขีดขีดขีด เจ๊ก็เปลี่ยนใหม่เป็นดีเจวินีนะ
ครับแล้วผมถามหน่อยนะแล้วที่บ้านตอนนี้เรียกเจ๊แหม่มว่าอะไรครับ
อืม อย่าว่าแต่พ่อแม่เลยหลานตัวเท่านี้
ครับ
<laughs> เจ๊กลับบ้านแล้วว่าเจ๊มาเจ๊มาแล้วอย่างนี้
เขาดีใจนะ
เออ happy
เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับแฟนๆ Green Wave ทุกท่านนะครับถ้าหากว่าใครที่โทรเข้าไป phone in ในรายการ Green Wave ในช่วงที่เจ๊แหม่มจัดการนะครับบางทีก็สามารถที่จะ
อืม
say hi สวัสดีนะครับเจ๊วินัยนะครับ
ว่าเธออย่าไปนำเล่ามาสิ
เอาไม่ได้เหรอ
บ้าเหรอเดี๋ยวเขาก็ทำจริงเธอรู้จักคนฟังฉันน้อยไปแล้วนะ
ไม่ธรรมดาครับโดยเฉพาะกลุ่มนี้
ถูก
นะครับ
ไม่เป็นไรทำไปเถอะถ้าเป็นความปรารถนาดีจากน้องรุจเดอะสตาร์ อ่ะว่ากันไป
ครับผมครับ